กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาววันนี้มาพบพ่อกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่าวันนี้ตั้งแต่ หลังจากกลับมาเทศกาลปีใหม่ไปไหว้พ่อไหว้แม่ไป ยามบ้านเนาะพี่น้องวันนี้ก็ เลยมาเล่นสวนลุงพลก่อน ลุงพลที่ว่าบ่าวอ็อดเฮ็ดคลิปแรกๆเลยเนาะสวนลุงพลที่ว่าเฮ็ดทุเรียนนะเพิ่นปลูกทุเรียนเนาะ สวนลุงพลบ้านฟ้าประธานนั่นก็ต้นทุเรียนนะที่ว่าข้างหลังบ่าวอ็อดก็มันแต่ละ ต้นมันก็บ่ซ้ำกันเนาะพี่น้องก็ดูแลยากพี่น้องทุเรียนนะ รีบ่าวอ็อดก็มาถึงแล้วบ่าวอ็อดก็มาจอดรถพอดีว่าเราจะเจอเพื่อนอยู่สวนไหมก็พอดีสุ่มๆมาพี่น้องก็มาเจอเพื่อนพอดีเลยนี่ครับ เพื่อนอยู่พอดีเลยสวัสดีลุงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออนี่ลุงพลไปลุงพลเราพาไปเบิ่งเพื่อนจะฝนมีดกรีดยาง
มอ
พอดีเพื่อน เป็นไอ้นี่เนาะเป็นสวนยางพร้อมเพื่อนก็เฮ็ดเถียงอยู่นี่ก็ดูฤดูใบหล่นแล้วลุงพล แม่ถามว่าดูแลยากไหมลุง
โอ้ยยากปะ
ฮะ ยากไหม
ยากกว่าทุเรียน
ยากใช่ไหมลุงแต่ว่ามันเป็นดอกแล้วเนาะตอนที่ว่าผมมากับลุงนี่ยังบ่เป็นดอกด้วยเนาะ
บ่แล้ว
ยังบ่เป็นดอกตัวว่าโอ้โห หลายปีเติบพี่น้องแต่ว่าบ่าวอ็อดก็ทำ YouTube มาได้สองปีแล้วหัดเทสเนาะตั้งแต่คลิปแรกๆพูนละเห็นว่าดอกมันพูนนะเดี๋ยวเห็นอยู่น้อยๆ
พี่ไก่ก็เป็นได้เอาแต่ไม่จับเอา
เป็นเป็นเป็นบ่ลุง
เห็นดอกมันมาจับในพี่ไก่
เป็นใช่ไหมแต่ว่าปีนี้เป็นหลายเด้เดี๋ยวพี่น้องเราจะพาไปลุงพลไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งนี่เดี๋ยวจะพาลุงพลมาดูเพื่อนจะพาผมมาดูพี่น้องนี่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 พี่น้องดอกดอกทุเรียนเนาะ อันนี้เป็นดอกแล้วพี่น้องมีแมงแมงมาจอมด้วยพี่น้องเราเราก็ไม่ต้องไปไล่มันเนาะลุงเนาะ
บ่แล้วปล่อยต่อมันหมด
เราเราปล่อยมันเลยนี่นี่พี่น้องหลังเบ้าออดครับพี่น้องเพราะว่า มันเป็นดอกปาดดกคัก แต่ว่าไม่รู้จะจับมากจับน้อยเนาะลุงเนาะ เพราะว่าปีนี้เขาก็มาเบิ่งทุเรียนลุงพลเด้อพี่น้องเป็นดอกละนี่ครับ
มันจะได้มูดีไซน์
เจ้าของเจ้าของสวน ฮะ นี่นี่นี่โอ้มันเป็นดอกพี่น้องเดี๋ยวเราเราจะไปชมดูใกล้ๆพี่น้อง เราจะเอาให้ดูใกล้ๆนี่ครับดอกทุเรียนเด้อพี่น้อง เป็นดอกคักพี่น้องเดี๋ยวเราจะรีวิวกันเนาะพี่น้อง รีวิวให้ดูว่าโอ้เป็นหลายไหมอันนี้ง่าเดียวได้พี่น้อง ง่าเดียว ดูง่าเดียวครับพี่น้องนี่นี่ เดี๋ยวเอา ซูมไกลๆหน่อยพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เป็นเป็นทุกทุกง่าเลยเนาะลุง
แม่น
เป็นทุกง่าเลยครับพี่น้องเป็นทุกง่า เป็นทุกง่าเลยพี่น้อง นี่ครับป้าโถตั้งแต่ เบาออดนั่งได้ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดนะ ทุเรียนต้นก็บ่ใหญ่โอ้ดอกหล่น ยังไม่ได้โดนเลยพี่น้องมันดอกหล่นมันก็หล่นไปธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่เด้มันเป็น ดอกไอ้นี่มันครับดอกที่ว่าครอบไอ้นี่พี่น้อง ครอบดอกครอบที่ว่าที่เป็นหมาก
เออครอบทั้งเนี่ย
แม่น ครอบอะไรนะลุงครอบหางแง่
อืม
เพราะว่ามันที่เป็นหมากมันที่เป็นดอกเสียพี่น้องทุเรียนเด้อพี่น้องบ่าวอ็อดก็บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ว่ามาเห็นดอกทุเรียนแล้วก็เห็น ต้นทุเรียนนี่แหละพี่น้องบ่าวอ็อดก็ปลูกตัวของบ่าวอ็อดโอ้บ่งามคือเพื่อนเว้ยของเพื่อนนี่งามคักพี่น้องของลุงพลนะงามงามงามเพื่อนใส่ระบบน้ำพร้อมนี่พี่น้อง นี่พี่น้องเพื่อนใส่ปักปิ่นเวลาไว้นะเปิดมาปั๊บมันก็จะปิ่นปื้นปื้นปื้นน้ำเนาะพี่น้อง บ่าวอ็อดก็หัวสิตื่นก็เลยโอ้ไปเล่น สวนลุงพลกันน่าได้ข่าวว่า ทุเรียนออกดอกหลายจริงไม่จริงบ่าวอ็อดก็เลยมาเบิ่งโดยตัวเองพี่น้อง คลิปที่บ่าวอ็อดมาเบิ่งตอนนั้นก็ มันก็ ยังบ่ออกดอกเนาะแต่ว่า ช่วงนี้บ่าวอ็อดสิพาไป ถามเพื่อนว่าเพื่อนปลูกอหย่างแน่ไปลุงไปลุงปลูกอหย่างแน่
ตลาดละเอา
เอาสละเป็นมากแล้วเนาะ
เห็นเลย
อันนี้บ่าวอ็อดวันนี้บ่าวอ็อดก็มี ภารกิจอีกวันหนึ่งที่ว่าบ่าวอ็อดมาเดิน เล่นกับลุงบัดเนี่ยลุงพลบัดเนี่ยเดี๋ยวเราดูตอนมันเป็นหมาก เออว่าเราสิได้ชิมไหมสวนนี้ได้ชิมแน่นอนแต่ว่ารอเป็นหมากนะลุงเนาะ
จักสิมือใดจักสิสีใดที่
เออแต่ว่ายามันเป็นหมากเขาจะได้มาชิมเนาะ เออบ่าวอ็อดสิมาชิมว่า ทุเรียนสังคมพี่น้องอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายว่ามันจะแซ่บบอ เออ ว่ามันเป็นหมากนั่นเป็นทุกต้นพี่น้องมีหลายต้นอยู่พี่น้องสวนทุเรียนเด้อพี่น้องเพื่อนจนได้โละยางครับโละยางปลูกทุเรียนพี่น้องบางคนเขาก็ว่า
บ้าแล้วที่
เออว่าลุงพลพี่ว่าแต่ว่ามันโมแม่นเด้อพี่น้องให้ให้คิดเบิ่งว่า ปลูกทุเรียนกว่าที่เป็นดอก ได้เป็นต้นได้โอ้โห พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องยากยากยากบ่าวอ็อด พูดได้เลยว่ายากบ่าวอ็อดก็ปลูกคือกันครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องแบบโหใหญ่พูดเลย ว่ามัน ว่ามัน โอ้โหใหญ่พิจารณาเถอะเว้ย เกี่ยวกับพวก ต้นทุเรียนเนี่ยราชาผลไม้ลุง ราชาผลไม้พี่น้องต้นทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนราชาผลไม้เลยนู่นอ่ะต้นทุเรียนข้างหลังบ่าวอ็อด มีแต่สวนทุเรียนพี่น้องนี่ครับ แต่ก่อนเป็นต้นสวนยางเนอะพี่น้องนู่นน่ะเห็นว่าสวนยางเพิ่นกำลังใบหล่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมาปรับปรุงเป็นต้น ทุเรียนพี่น้องมาปลูกทุเรียนได้ สี่ห้าหกปีเนาะ ประมาณห้าหกปีนี่แหละอันนี้ก็ลองกล่องเพราะมันต้องได้ปลูกหลายๆอย่างพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปลูกหลายอย่างอันนี้เพิ่นปลูกคอด หมากสละเป็นหมากละบอลุงปีนี้
เป็นอยู่
แต่ว่ามันยามนี่ยามแรงเนาะแต่ว่ามันยามแรงธรรมดานี่ต้นสละเด้อพี่น้องหวานแซ่บแต่ว่าบ่าวอ็อดก็ได้ชิมแล้วล่ะว่า แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง ให้ลุงเพิ่นไปชี้เบิ่งว่ามันจะออกจังไดลุงไปชี้ดูมันจะออกจังไดลุง
ไอ้
นะ
วันนี้ข้ามมากแล้วไม่หมากอ่อน
มันจะออก อันอันนี้ยังบ่ได้ทันได้นี่เนาะ เพราะว่าบ่าวอ็อดสิไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกเลี้ยงเนี่ยเพิ่นปลูกไว้หลายอย่างคือการเกษตรผสมผสานเนาะ เป็นที่ภูด้วยพี่น้องนี่แหละครับนู่นเป็นสวนยาง เดี๋ยวหลังบ่าวอ็อดนู่นเป็นสวนยางเป็นภูทั้งลูกเลยพี่น้อง นี่แหละครับ
จะวางรองน้ำเลยนะ
แบบธรรมชาติลุงลุงซีเฮ็ดอย่างเนี้ย
วางสายยาง วางสายยางแล้วของน้ำ
อ๋อเพิ่นซีใส่สายยางพร้อมเดินล่องน้ำพี่น้องเขาเพิ่นกำลังเฮ็ดเตรียมเตรียมการไว้เป็นหมากโอ้ยโลงหลายบาทเด้อพวกพี่น้องหมากสละเนี่ย โลหลายบาทร้อยลุงลุงแต่งไปลุงเก็บไปได้เนี่ยเนาะ
แม่นนะ
เพิ่นเก็บหมากไปพร้อมอืมนี่เห็นบ่สละกับเป็นราคาเด้อพี่น้องถ้าปลูกได้นี่นี่กำลังเป็นดอกเอาเป็นเป็นเป็นหมากน้อย นี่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 พี่น้องเป็นหมากแล้วเนาะ
เป็น
อันนี้กำลังเริ่มเป็นหมากพี่น้องนี่นี่เป็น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 แสงสิครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเอาซีซี
ซาลาอินโดนะครับ
อืมสละสละอินโดมันปะเนี่ย มันเป็นสละอินโดเด้อพี่น้อง
ท่านสายน้ำผึ้งนะ
สายอะไรนะลุง
สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งเดี๋ยวลุงโอ้
แล้วคนคน
อันนี้ต้นหนึ่งก็เป็นเป็นกำลังเป็น นี่ครับนี่ครับแต่ยังไม่ทันแก่ทันใดพี่น้อง อันนี้
แล้วมันจะแตกแล้วมันจะ
นี่ครับ
ไม่เข้าน้ำไม่ได้บุ
มันมันมันแตกหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่ามันบ่พอน้ำเนี่ย เนาะลุง
ถ้าว่าก็กินได้แล้วด้วย
แต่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 ว่าสุกมันกินได้แล้วหวานด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูนี่นี่มันจะเป็นนี่สิครับมันที่ออกสิละ
ดอกว่า
อันนี้เป็นออกดอกก่อนพี่น้องออกดอกเป็นสีแดงๆสีเด้อพี่น้องมันสีออกเป็นแดงๆสิพี่น้องมามาดูใกล้ๆครับ พี่น้อง ดูใกล้ๆเอา
เดี๋ยวมันจะผสมเกสรเนี่ย
นี่ ได้ผสมเกสรป่ะลุง
ผสมเกสรป่ะ
แม่นบ่
นี่ตัวผู้คอยออกมา แล้วเขาก็มาเคาะใส่ไหม
เนี่ยนะ มาเคาะใส่ มันต้องผสมด้วยเนาะ
ผสมต่อ มัน ตัวผู้อยู่ตรงหากเนี่ย
ลองมาใส่กัน นี่นี่เพิ่นผสมเกสรพร้อมไม่ใช่ว่า ปลูกแล้วไม่ใช่ว่ามันจะได้กินเลยนะพี่น้องเกษตรทุกอย่างโหดูแลยากพี่น้อง ปลูกคอดเงาะเพื่อนน่ะเกษตรอ่ะพี่น้องเงาะหนุนต้นเงาะ
โอ้โห
เงาะคือบ่าวอ็อดบ่าวอ็อดก็ปลูกคือกันเอ้า ทอดบักพร้าวพี่น้อง คุณน่ะบักพร้าวก็มีพี่น้องหมากเต็มเลยเอาคลิปนี้ ทิ้งท้ายไว้สำนี้เนาะ คลิปหน้าแล้วเราค่อยว่ากันใหม่เนาะ
จ้าจ้า
อ้าวเราเราเราจะไปทำคลิปที่ไหนต่อเราค่อยว่ากันครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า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 